ครับ อันนี้ก็คือเหรียญหลวงพ่อทองพันล้านรุ่นแรกนะครับ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ลอยขึ้นมาจากแม่น้ำโขงตั้งแต่สมัย 20 ปีก่อน ประวัติโดยคร่าวๆก็คือคนไปหาปลาพบเจออยู่ที่แม่น้ำโขง ก็เลยนำขึ้นมาวางไว้ริมตลิ่ง จากนั้นก็ว่าจะเอากลับบ้านก็ยกไม่ขึ้น ทีนี้ยกยังไงก็ยกไม่ขึ้น ก็เลยไปตามผู้ใหญ่บ้าน ไปตามอะไรมาช่วยดู ก็เลยเกณฑ์คนมาก็มายกช่วยกันก็ไม่ขึ้น ทำยังไงก็ไม่ขึ้น หลังจากนั้นก็แจ้งข่าวไปยังพระตามวัดต่างๆ ขอให้มาอัญเชิญมาช่วยกันหาวิธีเอามาวัด ทำไงก็ไม่ขึ้น ก็สมัยนั้นก็พากันไปเต็มวัดจนเหลืองเต็มวัดนะ ทั้งพระทั้งโยม พอยกไม่ขึ้นก็หมดปัญญาแล้ว ทีนี้ก็รอมาจนถึง 4 โมงเย็น 4 โมงเย็นพระอาจารย์พรก็ทราบข่าวพอดี เพราะว่าท่านมาจากไปไหว้พระธาตุพนมหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ท่านบอกกลับมาถึงวัด ลูกศิษย์ก็มาตามท่านไปดู ท่านไปเห็นปุ๊บ ท่านก็เลยแต่งขันธ์ห้า ขันธ์แปด อาราธนา พออาราธนาเสร็จปุ๊บก็อธิษฐานว่า ถ้าเป็นพระพุทธรูปท่านในอดีตชาติก็ขอให้ยกขึ้น พอท่านยกปุ๊บก็ยกขึ้นพอดี ปัจจุบันก็เลยได้นำมาไว้ที่วัดบ้านทรายทอง จังหวัดมุกดาหาร จนถึงปัจจุบันนี้ครับ